เขาขายข้าวขาหมูบุฟเฟ่ต์มีเป็นไก่ทอดด้วย คือคุณกินไก่ทอดก็ได้ไม่อั้นเหมือนกัน
เออ
แล้วไก่ทอดเนี่ยสามารถเอาไปยำได้ด้วย ว่าเป็นบุฟเฟ่ต์ข้าวขาหมูที่ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยครับ
อืมเออ
50 บาท
เออ
องค์การข้าวขาหมูบุฟเฟ่โลก
อา
ได้อ้างอิงเอาไว้ว่าเป็นราคาที่ถูกที่สุดในประเทศไทยแล้ว มันไม่มี 49 แน่นอนผมไม่เคยเห็น
นั่นน่ะสิ เออ
ใครเคยเห็นบอกด้วย คอมเมนต์บอกหน่อย
คอมเมนต์ไว้
แต่ที่ร้านเราก็ยังมีน้ำใบเตยไว้ให้ลูกค้าฟรีด้วยนะครับน้ำแข็ง
โอ้โฮ <chuckles>
คุณปาดไปเลย อ่ะ ปาดให้ดู ให้คนเขาด่ากูให้ได้ อ่ะ ปาดดูดิ
<laughs> โดนแน่ๆแหละ
50 บาท คุณไม่ได้กินแค่ขาหมู เติมไม่อั้นอย่างเดียว มีข้าวไก่กรอบ ข้าวยำไก่แซ่บ มีน้ำใบเตยฟรีอีก
ดูอะไรอะพี่
ฮะ
ดูอะไรอะ
ปกติทั่วไปจานนี้ก็
จะต่อครับ
โอ้โฮโอ้ยอย่างนี้ต้องดูจ่าต่อแล้วเหรอโอ้
คนกันเองทั้งนั้นแหละ สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EaterOat ครับสวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆครับ
นี่
เดี๋ยวก่อนคุณ
ฮะ ว่า
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันที่26ครับพี่อ่ะฮะใช่
26เมื่อวาน26ธันวาเมื่อวานก็คือ
วันคริสต์มาส
วันคริสต์มาส
อ่า
สิ่งที่กูอยากถามมึงเลยนะมึงเป็นคนยังไง
เอ้าทำไมอะ
นัดกูมาทำงานหลังวันคริสต์มาสมึงเป็นคนยังไงไอ้เบนซ์
โอ้มันไม่มีคลิปตัดแล้ว
วันนี้ครับเพื่อนๆครับด้วยความที่เรามีเวลาจำกัดเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเรามีไปปาร์ตี้กัน
อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วผมก็เลยอยากจะไปถ่ายคลิปอะไรที่มันอยู่ในละแวกใกล้ๆเดินทางไม่ต้องไกลเข้าเมืองวันนี้ก็น่าจะติดมั้งเพราะคนเริ่มออกจากจังหวัดเริ่มเที่ยวกันแล้วอ่ะ
อ่าใช่ใช่ถูกต้อง
อยากหาร้านที่อยู่ในละแวกใกล้ๆนนทบุรีบางใหญ่อะไรเงี้ยนะครับผมพัฒนาชุมชนจริงๆเลยคุณ
นั่นน่ะสิ <laughs>
<laughs> คนนนทบุรีเขาเริ่มเรียกร้องมาอีกแล้ว
เออ
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคอนเทนต์นนทบุรีไม่มีเลยนะ
เออเออนั่นน่ะสิ
ด้วยความที่ผมอยากหาร้านใกล้ๆถ่ายครับทุกคนครับ
อ่า
เราจะไปดูจากช่องไหนล่ะ
นั่นน่ะสิ
ถ้าไม่ใช่ช่องจะต่อครับ
โอ้ อยู่ละแวกนี้เหมือนกันนะ
พัฒนาชุมชนเหมือนกันไม่เห็นหลุดไปไหนเลย
เออ <laughs> อยู่แถวนี้
เห็นมีหลุดไปนครปฐมอยู่พักหนึ่ง
เออ
แล้วผมก็เลยเข้าไปดูช่องพี่ต่อว่ามันมีร้านไหนใกล้ๆออฟฟิศ
อ่า
นะผมที่น่าสนใจบ้างผมไปเจอคอนเทนต์หนึ่งมาแล้วผมมันเป็นบุฟเฟ่ข้าวขาหมู ซึ่งบุฟเฟ่ข้าวขาหมูเนี่ยเราก็ไปถ่ายมาหลายร้าน
อ๋อ โอ้เยอะนะ
เยอะแล้วเดี๋ยวนี้มีร้านใหม่ๆขึ้นมามันก็ไม่ได้น่าสนใจแล้วเพราะว่ามันเคยถ่ายไปแล้วถ้ามันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่กว่าเดิมแต่สิ่งที่สะดุดของผมครับก็คือเรื่องราคาของร้านนี้เลยที่เราเคยไปถ่ายบุฟเฟ่ข้าวขาหมูเป็นณปัจจุบันนี้นะเท่าที่ผมทำการ
เออ อ่า
research จากสมาคมบุฟเฟ่ขาหมูโลกนะ
มันมีด้วยเหรอ <laughs> เออ
มี ผมไป research มาราคาตลาดเลยนะ
อ่ะ
ถ้ามีแต่ขาหมูอย่างเดียวนะแบบไม่มีอย่างอื่นเข้ามาปนเลยนะน่าจะอยู่ที่69
อืม
สัก69หรือ79 แต่ถ้าหมูเป็นขาหมูด้วย
ใช่ อ่า
แล้วอาจจะมีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระหรืออาจจะมีข้าวมันไก่บวกเข้าไปด้วย
เออ
คือคุณกินอะไรก็ได้ที่อยู่ในเนี้ยก็จะเป็น79
อ่าใช่
89แต่ที่ผมไปสะดุดในช่องพี่ต่อครับทุกคนครับร้านนี้ เขาขายข้าวขาหมูบุฟเฟ่ต์มีเป็นไก่ทอดด้วยคือคุณกินไก่ทอดก็ได้ไม่อั้นเหมือนกัน
เออ เออ
แล้วไก่ทอดเนี่ยสามารถเอาไปยำได้ด้วยทำเป็นข้าวยำไก่แซ่บได้อีกรวมถึงน้ำใบเตยกินฟรีด้วยทั้งหมดนี้คุณสามารถกินได้ไม่อั้นเติมกี่รอบก็ได้ในราคาเพียง50 บาทครับ
โห
ไม่มีนะ
ไม่มี
ผมเชื่อว่าไม่มีราคานี้แล้วไม่น่าจะมี49แล้วเกิดมาก็ยังไม่เคยพบเคยเห็น
อุ้ย ไม่มีแล้วเออ ใช่
ผมถือว่าบัญญัติร้านนี้ไว้เลยว่าเป็นบุฟเฟ่ข้าวขาหมูที่ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยครับ
อ๋อเออ
50 บาทให้คนได้มากินแบบอิ่มท้องในราคาประหยัด50 บาทอย่างนี้ถือว่าควรสนับสนุนครับเพื่อนๆครับ
น่าสนใจน่าสนใจเลยครับผม
ร้านเขาอยู่ตรงท่าอิฐซอยท่าอิฐนนทบุรีครับเพื่อนๆครับในซอยนั้นเราก็เคยไปถ่ายมามากมายหลายร้านนะก็ถือว่าเป็นซอยหนึ่งที่มีความน่าสนใจเดี๋ยวเราพาไปดูกันไหม
โอ้เยอะนะเยอะนะ น่าสนใจ อ่าได้สิ
ชื่อร้านหรือไปแนะนำกันอีกทีตรงนู้น
ครับผม
นะครับผมข้าวขาหมูบุฟเฟ่ในราคา50 บาทครับ
เป็นไปได้เลย
เนี่ยข้างหน้าตรงนี้ครับเพื่อนๆตรงนี้คือแยกท่าอิฐปะ
ใช่
เนี่ยที่เรากำลังจะถึงเนี่ยตรงนี้คือแยกท่าอิฐครับเพื่อนๆครับ ถ้าใครไม่สะดวกมาเนี่ยมันก็มีเนี่ยรถไฟฟ้านะเพื่อนๆนะ นี่ครับเพื่อนๆครับตรงนี้คือแยกท่าอิฐ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวซ้ายถูกไหม เลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยท่าอิฐครับเพื่อนๆครับนี่ ตรงนี้ซอยท่าอิฐ
<chuckles>
เข้ามาเร็ว
เออ
หลบแดดไอ้หนู
โอ้ที่ก็มีแค่เนี้ย <laughs> เออ
ตอนนี้เราเข้ามาในซอยท่าอิฐประมาณ2 โลจากแยกท่าอิฐเข้ามาเนาะ
ครับผม
คุณจะเจอกับร้านนี้ครับเพื่อนๆ
อ๋อ
ซึ่งร้านเขามันจะเป็นร้านแบบร้านเล็กๆนะขายราคานี้เขาคงไม่ได้แบบเป็นร้านใหญ่โตอะไรมากมายนะมันอาจจะมองลำบากหน่อยครับทุกคนครับแต่ว่าผมว่าเพื่อนๆหาไอ้ป้ายนี้ไว้ดีกว่า29
ใช่ใช่
29ทุกเมนูเนี่ยอันนี้มันจะเห็นชัดกว่า
ใช่
นะผมแต่ว่าคุณจะเจอกับร้านนี้เลยเขียนชัดเจนไหมตามที่ผมบอกไหม
โอ้ยชัดเจนเลย
หม้อวัดขาหมูครับทุกคนครับบุฟเฟ่ ราคาที่เราบอกก็คือ50 บาท
เออว่ะ
บุฟเฟ่ข้าวขาหมูตามที่เราเกริ่นไว้
เออ
องค์การข้าวขาหมูบุฟเฟ่โลก
อ่า
ได้อ้างอิงเอาไว้ว่าเป็นราคาที่ถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วมันไม่มี49แน่นอนผมไม่เคยเห็น
นั่นน่ะสิ เออ
ใครเคยเห็นบอกด้วยคอมเมนต์บอกหน่อย
คอมเมนต์ไว้
แต่ว่าณปัจจุบันผมว่าไม่มีราคานี้แล้วสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่จ๋า50 บาทหนูมาที่นี่หนูกำตังมา50 บาทถูกไหมกินอะไรได้บ้าง
มีข้าวขาหมูครับ ข้าวไก่กรอบ ข้าวยำไก่แซ่บ มีทั้งหมด 3 อย่าง แต่ที่ร้านเราก็ยังมีน้ำใบเตยไว้ให้ลูกค้าฟรีด้วยนะครับน้ำแข็ง
โอ้โห
มา 50 บาทกินข้าวได้ไม่อิ่มเติมได้ไหมพี่
ถ้าไม่ตัก ไม่อิ่มเติมได้ตลอดครับ
อันนี้ไง
ไม่อิ่มเติมได้ตลอด
นี่ไง
อ๋อ
ไก่แซ่บนะครับ
นี่ไงก็คือผมสามารถถ้าสมมุติผมจานแรกผมเป็นข้าวขาหมูจานสองผมมาข้าวไก่แซ่บได้ไหม
เออ
ได้ครับผม
เออ
แล้วผมน้ำใบเตยสัก4 แก้ว
กินจน
ไม่มีเลยครับไม่มีหาอย่างนี้ไม่มีแน่นอนถ้าสมมุติเราเห็นร้านที่มันมีพวกเมนูอื่นเข้ามาปนอย่างนี้นะต้อง79นะแต่ว่าที่นี่คือข้าวไก่ทอดข้าวขาหมูข้าวยำไก่แซ่บน้ำใบเตยฟรีในราคา50 บาทชื่อร้านเขาคือหม้อวัด ขาหมูบุฟเฟ่
เออ
ราคา50 บาทนะครับผม location ผมอ้างอิงอย่างนี้ดีกว่าผมว่าตรงนี้ชัดกว่าว่ะเพื่อนๆฝั่งตรงข้ามครับเพื่อนๆครับ ฝั่งตรงข้ามตรงนี้คืออะไรอ่ะลูกพี่อู่รถเมล์ไฟฟ้าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีเป็นรถเมล์ไฟฟ้าเหรอวะ
อ๋อ เออนั่นน่ะสิ
ผมไม่ได้ขึ้นรถเมล์นานมากเลยขออภัยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ใช่
คือมันเป็นสถานีบริการชาร์จรถไฟฟ้า เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงแล้วก็จะเป็นอู่แบบอู่รถเมล์มาชาร์จครับทุกคนครับอู่รถเมล์ไฟฟ้า
อ๋อ ใช่
ที่อยู่ในซอยท่าอิฐขาหมูบุฟเฟ่ที่ถูกที่สุดในประเทศไทย
เป็นไปได้ ใช่
นะมันมีกติกาแล้วถามพี่เขา
นั่นน่ะสิ
มาถึงก็คือตักข้าวก่อนได้เลยนะครับ
ยังไม่ต้องจ่ายก่อนด้วย
ยังไม่ต้องจ่ายครับตักข้าว
ตักข้าวก่อน
เออ
ก่อนทานเท่าไหร่
ตักเยอะตักน้อย
แล้วแต่ลูกค้าเลยครับตักเยอะตักน้อยเราจะให้เนื้อตัดตามข้าว
make sense นะ
เออ
ไม่ใช่ว่าคุณจะมาข้าวน้อยบอกว่าพี่เอาแต่กลับเยอะๆ
เออ
อย่างนี้50 บาทพี่ก็อยู่ยากหน่อย
ไม่ได้
อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณตักข้าวเยอะถ้าคุณเป็นคนกินเยอะคุณจัดมาพูนจานก็ได้แล้วพี่เขาจัดเนื้อสัตว์ให้พูนจานเหมือนกันถ้าสมมติกินหมด
<chuckles> เออ อา
หมดแล้วมาเติมใหม่ได้เลย
ต้องกินให้หมดก่อน
ต้องขอให้กินให้หมดก่อน
เข้าใจแล้วลองไหมมีปงมีปรับไหมพี่
ไม่มีครับไม่ได้ปรับแต่
ไม่ปรับอีก
ไม่ปรับด้วย
ขอร้องให้ทานให้หมดเท่านั้นเอง
คือวันนี้ด้วยความที่ผมมารีวิวในราคา50 บาทเนี่ยจริงๆผมกินชามหนึ่งคุ้มแล้วคือถ้าข้าวขาหมูเนี่ยที่ผมเห็นข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวนี้คือข้าวขาหมู60 บาทแล้ว50 บาทอาจจะมี
อา
60 บาททั่วไปแล้วถ้าขึ้นห้าง food court ในห้าง70แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เรารีวิวเอาเราอาจจะต้องข้าวขาหมูด้วยข้าวไก่ทอดด้วยข้าวยำไก่แซ่บด้วยผมว่าผมเอาไปเลย2 จานแล้วผมคนเดียวผมยอม2 จานเลย
เออ
ตักข้าวเพื่อนๆนี่ ข้าวเนี่ยของเขาก็ไม่ใช่เป็นข้าวหอมมะลินะนี่ครับทุกคนครับดูข้าว ข้าวมันก็จะเป็นพวกข้าวขาวนะเพื่อนๆนะ
ขาวๆขาวๆใช่
ข้างบนก็จะเป็นเม็ดหน่อย ข้างล่างอาจจะแฉะหน่อยแต่ว่าราคานี้เนี่ยมันคุ้มตั้งแต่ราคาแล้วมันควรจบตั้งแต่50 บาทกินได้หมดแล้วต่อให้มันเป็นข้าวอะไรก็เหอะมัน ก็ได้หมดแล้ว
ควรจะได้แล้วล่ะเออ
ตอนนี้ณ จุดนี้คือมันได้ทุกอย่างแล้วทุกคนครับผมตักข้าวประมาณนี้
อ๋อเออ
ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยถ้ากินประมาณนี้ก็คือกลับไปนอนที่ออฟฟิศแล้วนะ
อิ่มแล้วแหละ
อย่างนี้นะเดี๋ยวลองดูว่าถ้าผมตักข้าวอย่างนี้เนี่ย
อา
พี่เขาจะตักขาหมูให้ผมเท่าไหร่
อานั่นน่ะสิ
ลองดูนะลองดูนะ
ลองๆๆอ๋อลองๆๆๆ
ตามมาครับเพื่อนๆก็จะมีเป็นเนื้อมีหนังมีไข่ไส้ไม่มี
ไส้ไม่มีครับ
ไส้ไม่มีนะเนื้อหนังไข่เพื่อน
อา
แล้วก็คากิ
ๆอ๋อมีคากิด้วย
มีคากิด้วยครับ
มันก็ครบๆเหมือนกันนะ
เออ นั่นน่ะสิ <chuckles>
<laughs> มันก็ไม่ได้น้อยนะ50 บาทเลยนะไข่ต้มก็มีนะ
เออ เออ
นี่ครับเพื่อนๆ
โอ้ย
ปั๊บ ก็คือถ้าตักข้าวประมาณนี้ เดี๋ยวป๋าจัดขาหมูให้ก็ประมาณนี้
ใช่ครับผม
ก็ปริมาณตามปริมาณข้าว
ตามปริมาณข้าวเลย
คุณข้าวมาเยอะป๋าจัดกลับให้เยอะ
เออ
ปึ๊บ แล้วไข่เขานี่เนื้อเข้าเนื้อนะ
เออ
ราดน้ำครับเพื่อนๆวับเขาให้
ครับ
100ยังไม่โกรธ
นั่นน่ะสิ
100ยังไม่โกรธนะจานขนาดนี้นะคือพิเศษ100 80 ถึง
เออ ใช่
100ยังไม่โกรธแต่ที่นี่คือ50 บาท
เออ
รวมไข่อีก10 บาทเป็น
60
จานนี้60 บาท อันนี้ไก่ทอด
ไก่ทอดครับ
อันนี้ไก่ทอดครับเพื่อนๆครับให้ดูอันนี้คือถ้าคุณสั่งเป็นข้าวไก่ทอดป๋าก็จะสับเป็นอย่างนี้นี่คือไก่ที่กินกับข้าวมันไก่ทอด
ข้าวมันไก่ทอดอ่ะเออ
แล้วก็ถ้าใครอยากเป็นยำไก่แซ่บป๋าก็ยำให้สดๆเลย ยำจานต่อจานเหรอป๋า
เออ
จานต่อจานครับจานต่อจานเรา
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ยำทิ้งเอาไว้
โอ้ยเหนื่อยแท้ เหนื่อยแทนป๋าเนี่ยอ่ะปราบมาโอ้โห
เออ โอ้โห
ให้ดูครับเพื่อนๆจานนี้ข้าวไก่ทอดครึ่งหนึ่งยำไก่ครึ่งหนึ่งขาหมูแบบนี้
เออ
คุณจ่าย50 บาท
พระเจ้าช่วย
คุณกินได้แบบนี้เลยคือความคุ้มค่าถ้าดูมาถึงตรงนี้นะคุณปิดคลิปแล้วคุณมาได้เลยนะผมแต่ว่าเดี๋ยวเราชิมรสชาติให้เพื่อนๆได้ดูกัน
ครับผม
ว่ารสชาติขาหมูของป๋าไก่ทอดของป๋ายำไก่ของป๋า
อืม
รสชาติมันเป็นยังไง
ใช่
นะผมไปไหมเข้าร้านไหม
ไปไปไปเข้า
เข้าร้านไหม ปาดจากนี่ไปนี่เลย คุณปาดไปเลย อ่ะปาดให้ดู ให้คนเขาด่ากูให้ได้อ่ะปาดดูดิ
โดนแน่ๆ
50 บาท
เออ
เพื่อนๆ
โอ้
จะตักน้อยมันก็ดูไม่น่ากินไงพูดตรงๆเพราะว่าจริงๆมาร้านอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่ได้ตักอยากตักเยอะนะแต่ว่าจะถ่ายมาหย่อมๆเดียวอย่างเงี้ย
เออ ใช่
นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยแล้วถ่ายอินเสิร์ตก็ไม่สวย
ไม่สวย
ทำปกก็ไม่น่าสนใจ
เออ
คนก็ไม่ตามมาร้านป๋าอีกอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าจำลองว่าถ้าคุณเป็นคนกินจุแล้วกันคุณเป็นคนกินเยอะแล้วคุณตักอย่างเงี้ยป๋าก็คิดคุณ50
ใช่ อ๋อ
บาทหรือว่าถ้าคุณอยากได้ไข่ด้วยเนี่ยไข่เป็ดอย่างเงี้ยฟองหนึ่งก็คือป๋าคิดเพิ่มอีก10 บาท
บาท
แค่นั้นเลยครับเพื่อนๆครับถ้าสมมติคุณไม่อิ่มคุณกินอันนี้หมด1จานแล้วคุณเอาจานที่หมดแล้วเนี่ยไปตักข้าวใหม่แล้วคุณก็เติมเพิ่มมาเป็นไก่ทอดกับยำไก่แซ่บเอาพูดง่ายๆนะคุณกินหมดจานนี้
อ่ะ ครับ
แล้วคุณก็ต่อจานนี้ คุณเสียแค่50 บาทครับอย่าเรียกว่าสุดเลยใช้คำว่าหลุดแล้ว
มันหลุดไปแล้ว
มันหลุดแล้วป๋าคือหลุดไปแล้วจากที่ดูจากที่หม้อตุ๋นของป๋านะตัวขาหมูนะ
อืม
เห็นจากการสับนะ มันก็ดูละลายอยู่พอสมควรนะ
ใช่
ก็คือดูตุ๋นมาดีนะอ่ะเนื้อก็เข้าเนื้อนะ สีและสูตรของป๋าจะไม่ได้เข้ม
อ่า
ยิ่งถ้าคุณเห็นน้ำราดนะสีมันจะใสหน่อย
ไหนหน่อย
สีมันจะบางหน่อยแต่ว่ามีความมันความเข้มข้นอยู่ในนั้นไม่ใช่แบบน้ำใสๆจางๆนะ
ใช่
แต่เป็นน้ำที่เข้มข้นแต่ว่าเป็นสีอ่อนพูดไปไม่มีประโยชน์แล้วครับเพื่อนๆครับคนดูรู้ว่ามันคุ้มตั้งแต่ผมบอกที่ออฟฟิศว่ามันราคา50แล้วแต่รสชาติมันเป็นยังไง
อ่า อืม
จะถูกจริตเพื่อนๆไหมบางคนชอบรสขาหมูเค็มๆบางคนชอบหวานๆ
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวรีวิวให้เพื่อนๆฟังกันครับทุกคนครับรีวิวเบาๆแบบไม่ให้ป๋าได้ยิน <laughs> เริ่มจากขาหมูก่อน ขาหมูก่อน ผมเอาข้าวกับน้ำก่อนเลยผมอยากรู้ว่ารสชาติน้ำมันเป็นไงแค่ข้าวกับน้ำราดครับเพื่อนๆครับลองดู รสชาติไม่ได้บางแล้วก็ไม่ได้ถึงกับเข้มข้นเป็นรสชาติกำลังดีอ่ะตัวน้ำราดของป๋าสีมันจะอ่อนเว้ยตอนที่เราเห็นนะเห็นป๋าแกราดอ่ะ
อ่ะใช่ใช่อ่ะดูอ่อน
ที่เราไปถ่ายอินเสิร์ตกันอ่ะก็กังวลว่ามันจะรสชาติบางหรือเปล่าแต่รสชาติไม่บางครับเพื่อนๆครับ มีความหวานหอมเข้มข้นด้วยถามว่าอร่อยไหมผมรู้สึกว่าอร่อยนะแค่ชิมข้าวกับน้ำราดนะผมให้ไปที่อร่อยประมาณ 70% แล้วนะผมว่าหนังเนี่ยตัวดูดน้ำซุปดีเลยอ่ะ
ใช่
ตัวนี้ครับเพื่อนๆ เราต้องคาดหวังอะไรจากราคา50 บาทหนังว่ามันละลายหรือเปล่าเหรอผมให้เพื่อนๆดู อ่ะคุณว่ามันละลายไหมล่ะอ่ะเนี่ย เพื่อนๆว่าไง
โอ้
หนังนะอันนี้หนัง ระเบิดความดัน ระเบิดไขมันคอเลสเตอรอล ครับผม
มา มาครบอ่ะ
พอกตับ <laughs> มันรวมอยู่ในนี้หมดแล้ว
เออ
มันรวมอยู่ในคำนี้แล้วหนังคือละลาย แล้วน้ำราดป๋าผมว่าน้ำราดป๋าอร่อยคือมันมีความหอม รสชาติไม่ได้เข้มรสชาติไม่ได้เข้มหมายถึงว่ารสชาติไม่ได้จัดแต่ว่าความหอมอะไรอย่างเงี้ยมันจัดมีความเข้มข้นมีความมันของตัวน้ำราดอันนี้เนื้อครับเพื่อนๆเนื้อก็ดูเปื่อยยุ่ยอยู่นะเพื่อนๆนะดูดิ
ใช่ผมยังมองไม่
เนื้อเปื่อยยุ่ยหนูกินไปแล้ว
รู้สึกเปื่อยอยู่นะ
โอ้จบ ทุกอย่างจบ อย่างนี้จบ
เออ
มันนุ่มมันเปื่อยขาหมูมันจะมีเปื่อยแบบที่ติดฟันอะแบบกินเข้าไปแล้วมันจะเป็นเส้นๆแล้วไปติดฟันอะแต่นี่คือเปื่อยแล้วนุ่มตัวหนังคือเปื่อยละลายแล้วสองตัวเนี้ยทั้งเนื้อทั้งหนังมันจะดูดน้ำซุปเข้าไปแล้วผมลองกินอย่างนี้ไหม
อ่า
คือน้ำส้มป่าไหม โอ้โห พริกน้ำส้มก็แบบไอ้เหี้ยทำจางๆก็ได้ป่าเอ้ย พริกน้ำส้มกลายรสชาติเปรี้ยวหวานมีเปรี้ยวไม่ได้เปรี้ยวอย่างเดียวเปรี้ยวหวานอ่ะมันเป็นพริกน้ำส้มอ่ะก็ตัดรสขึ้นมานะผมรสชาติของป่าเนี่ยจะออกไปทางหวานเค็มหอมอ่อนๆแต่ว่าโดยรวมเนี่ยรสชาติโดยรวมมันจะไม่หนักเค็มเท่าไหร่
ตัดได้ดีอ่ะ อ่าใช่
นะผมอีกดี แล้วตามตัวนี้เลย
เด็ด
เพราะงั้นมันสุกจนไม่รู้จะสุกไงหนังมันจะมีความหนึบแล้วไข่แดงมันจะมีความหอมของตัวน้ำขาหมู
นัวนะ
อร่อยนะ
ใช่เนื้อมันเปื่อยมันนุ่ม
โดย รวมผมว่าอร่อยผมว่าให้เบนซ์ลองชิมเราตัดสินไปด้วยกันเลยเราให้คะแนนไปด้วยกันเลย
อ่า
เพื่อนๆอันนี้ของเบนซ์คือ
ข้าวขาหมูหนังล้วน
หนังอีกบักซบ ราคานี้ยังจะสั่งนู่นสั่งนี่อีก
ละลายเลยอ่ะ
หนังละลายรสชาตินะไอ้น้ำราดป่าเป็นไงจากที่เรากินขาหมูบุฟเฟ่ต์มาหลายๆร้าน
ไม่จืดไม่จาง
ใช้คำว่าเข้มข้น
อ่ะตีเข้มข้น
เข้มข้นแล้วก็มัน
อร่อยมาก
ใช้คำว่าอร่อยในระดับของข้าวขาหมูบุฟเฟ่ก็คือเต็มกราฟครับ อร่อยเลย อร่อย
อืม
ดี
ดีเลย
แล้วคุณตามด้วยเนี่ย น้ำใบเตย เป็นน้ำต้มกับใบเตยแต่ไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้มีความหวานนะก็คือได้ความหอม
หอมของใบเตย
กลิ่นใบเตย
เอาไว้กินล้างปากนะผมลองตัวนี้ ข้าวไก่ทอดผมสั่งมาจานเดียวมีไก่ทอดฟากนี้ไก่แซ่บฟากนี้
อ่าใช่
ลองชิมไก่ทอดเปล่าๆเพื่อนๆไก่ทอดครับเพื่อนๆครับลอง เป็นไก่ทอดแบบไก่ทอดบ้านๆไก่ทอดแบบชุบแป้งทอด
อืม
ไก่ทอดที่กินกับข้าวมันไก่ทอด
ข้าวมันไก่ เออ
อ๋อ
แบบนั้นตัวแป้งก็ไม่ได้กรอบอะไรมากมายปากแค่ตรงทอดทีเดียวแล้วก็ใครจะสั่งค่อยเอาหยิบออกมาหั่นมันก็จะไม่ได้มีความกรอบอะไรขนาดนั้นเป็นรสชาติที่ถ้าคุณบอกว่าราคา50 บาทคือมึงจบเลยถ้าบอกว่าอ่ะผมมากินในบุฟเฟ่50 บาทแล้วได้ไก่ทอดรสชาตินี้ผมจะไม่เอ๊ะเลย
ใช่
ไม่เอ๊ะกับรสชาตินี้เลย อันนี้ข้าวยำไก่แซ่บครับเพื่อนๆข้าวยำไก่แซ่บแบบที่เราเห็นตามพวกตลาดขายนะ
อ่า
ทุกคนนะ ข้าวยำไก่แซ่บอร่อย
รสยำป่าโอเค
รสยำป่าก็คือข้าวยำไก่แซ่บตลาดเลยมีหวานมีเค็มเผ็ดบางๆเผ็ดบางมาเลยรสชาติออกหนักๆน้ำปลา
อ่า
วันนี้เรียกว่าเราตามคลิปจากช่องพี่ต่อมาไปติดตามช่องพี่ต่อด้วยนะไอ้พวกคอนเทนต์พวกนี้ยิ่งใครอยู่ในแถวๆละแวกนนทบุรี
ครับผม
บางใหญ่
เออ
ท่าอิฐนะผมหรือว่างามวงวานใกล้ๆอะไรที่มันอยู่ใกล้
เราแวกเนี้ย
บางบัวทองอ่ะเอา
เออ
พูดง่ายๆแกจะถ่ายคอนเทนต์วนเวียนอยู่ละแวกนี้ครับเมียไม่ให้ไปไหนไกลหรอกครับพฤติกรรมไม่ค่อยดีอะ เมียก็จะให้อยู่ในละแวกนี้ใกล้ๆตามตัวง่ายหน่อยอะไรเงี้ยวันนี้เรามาตามของช่องพี่ต่อเลยด้วยความที่เห็นปุ๊บสะดุดกับราคา50 บาทมันไม่มีถูกไปกว่านี้แน่นอนสำหรับข้าวขาหมูบุฟเฟ่พอมาเห็นความสะอาดบรรยากาศร้าน ผมว่ามันก็เกินราคา50 บาทนะเอาว่าพวกความสะอาดกรรมวิธีอะไรเงี้ยเกินราคา50
เกินแล้ว
บาทนะ
โอ้เกินแล้ว
รสชาติองค์ประกอบแม่งเกิน50 บาทไปเยอะมากๆอ่ะ
ใช่
แล้วยิ่งตัวเด็ดๆคือข้าวขาหมูอันนี้ผมให้ในโซนอร่อยเลยนะผมราคามันเกินไปเยอะมากครับครับราคาเยอะเกินไปเยอะมากเปิดตั้งแต่8
เกิน
8 โมงเช้า
โมง จนถึง
บ่าย3 โมงเย็นครับ
สำหรับตัวบุฟเฟ่ต์นี่นะ
ใช่ครับ
ก็อย่ามาสายจนเกินไปถ้าคุณกะมาว่าบ่าย
ใช่
2:50มาซัดปุ๊บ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 ปิดบ่าย
อ่า
3บางทีมันหมดก่อนบ่าก็ไม่มีให้นะ
อ่าใช่
ใครดูแล้วชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วย
อ่า
แล้วก็สวัสดีปีใหม่สำหรับเพื่อนๆจะไม่พูดคำนี้ไม่ได้เลยไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงเมื่อไหร่ด้วย
อ่า
ครับ
ผมเจ้าพ่อแห่งการดองอยู่แล้วด้วยดองเค็มดองเปรี้ยวไปละคลิปนี้
อืม
เดี๋ยวไปกินข้าวกัน
อ่า
ไปวันนี้มีธุระด้วย